ลักษณะของธุรกิจค้าปลีกประเภทต่างๆ ได้แก่ ร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม และร้านค้าปลีกสมัยใหม่ ร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม คือร้านค้าปลีกที่ส่วนใหญ่จะเป็นห้องแถวและไม่มีการตกแต่งร้านค้ามากมาย พื้นที่ในการขายสินค้าน้อย มีการดำเนินธุรกิจแบบครอบครัว ใช้เงินลงทุนน้อย และการบริหารร้านแบบไม่มีการใช้เทคโนโลยี ในการบริหารจัดการหน้าร้าน และคลังสินค้าที่ทันสมัย การจัดวางสินค้าไม่ค่อยเป็นหมวดหมู่ และไม่ทันสมัย สินค้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ตัวอย่างร้านแบบดั้งเดิม เช่น ร้านขายของชำตามชุมชนต่างๆ ครับ ส่วนร้านค้าปลีกสมัยใหม่ ได้แก่ Department Store ร้านค้าประเภทนี้มีสินค้าหลายชนิด ให้ผู้ซื้อสามารถเลือกซื้อได้อย่างหลากหลาย การจัดวางสินค้าจะจัดแบ่งเป็นแผนก และเป็นสัดส่วนตามสายผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ง่ายต่อการซื้อ ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านค้าประเภทนี้จะค่อนข้างใหญ่ เน้นการขายสินค้าประเภทอาหารและของชำ มีการบริหารงานร้าน แบบให้ลูกค้าบริการตัวเอง และให้คำแนะนำแก่ลูกค้าเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ในประเทศไทย ร้านค้าแบบนี้จะอยู่คู่กับห้างสรรพสินค้า หรือศูนย์การค้าครบวงจรครับ Convenience Store ร้านค้าประเภทนี้จะให้ความสำคัญกับความสะดวกของลูกค้าที่มาซื้อสินค้า ทำเลที่ตั้งส่วนมากจะเน้นในย่านชุมชน ป้ายรถเมล์ และแหล่งชุมชนใหม่ๆ สินค้าในร้านจะเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน และเป็นสินค้าประเภทสะดวกซื้อ คือสินค้าที่หาซื้อง่าย และมักซื้อด้วยตนเอง โดยไม่ต้องให้พนักงานคอยแนะนำครับ จะเห็นได้ว่าธุรกิจค้าปลีกมีการพัฒนามาอย่างยาวนาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และมีลักษณะที่ประกอบไปด้วย ร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ ได้แก่ Department Store Supermarket และ Convenience Store ครับ